กรบมือด้วยครับกับการเรียนั่งรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ดการเงินทุกภาคสุขนะครับท่านรัฐมนินเชื่อว่าการกระทรวงสาธารณสุขกับท่านผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงคมและท่านแขกผู้เกียรติครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทางสธนะครับที่ทำให้การทำงานของพมานั้นเดินไปข้างหน้าได้อีกหนึ่งก้าวต้องบอกว่าวันนี้พี่น้องคนพิการเป็นส่วนหนึ่งครับของโครงสร้างประชากรของประเทศไทยที่เรากำลังเจอปัญหายอย่างหนักหนาสากันมากมีความท้าทายมากเพราะว่าวันนี้เนี่ยนอกจากคนพิการที่เมื่อสักครู่นะครับทางสธได้บอกแล้วว่ามีอยู่ประมาณสาล้านคน ปรากฏว่ <Allah> าพมอมบอกว่ามี2ล้านกว่านะครับแล้วทราบว่าทางสมาคมคนพิการก็บอกว่ามี4ล้านกว่าฉะนั้นวันนี้เนี่ยการที่แต่ละหน่วยงานจะมาปลับทินเข้าด้วยกันเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ เด็กนะครับวันนี้เด็กไทยเราเกิดน,น้อยครับเราเกิดกันอยู่แค่ปีประมาณ5 0,000นคนนะครับผู้สูงอายุก็มากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันคนพิการครับพี่น้องคนพิการเพิ่มขึ้นปีละประมาณแสนคนแล้วก็จากที่เราเพิ่มขึ้นประมาณปีละแสนคนวันนี้เนี่ยประมาณเกือบครึ่งหนึ่งครับของเกินครึ่ง้วยเกือบหกอของคนพิการเป็นคนพิการที่สูงอายุอายุ6 0ปีขึ้นไป ดังนั้นการที่จะดูแลนะครับ cross sectional intersectionality นะมันมีมากขึ้นม,มากขึ้นใน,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 นประเทศไทยในวันนี้ประเภทของการที่การนะมีมากที่สุดก็คือจะเป็นเริ่องทางการเครื่อนไหวทางร่างกายทางกายภาพ นะครับส่วนที่2ก็จะเป็นพี่น้องคนพิการที่พิการทางการได้ยินรู้สึกความหมายนะครับวันนี้เราก็มีล่ามภาษามือมานะครับจริงจริพิธีกรเราเมื่อสักครู่ก็เป็นภาษามือนะครับล่ามภาษามือผมเองก็กําลังเรียนล่ามภาษามืออยู่เหมือนกันกจะได้พิสสื่อสารกับเราได้บ้างครับอย่างเช่นบอกว่าวันนี้ผมชื่อวาราศิลปะอาชาตต่างๆเหล่านี้และส่วนที่สามก็พูดถึงคนพิการทางการเขีนหรือพี่น้องคนตาบอดหรือว่าต้องการตัวช่วยในการเขียน ซึ่งความพิการนั้นเนี่ยับเป็นโรคร่่มของผู้สูงอายุด้เช่นกันนะครับเส้นแขนขาไม่มีแรงหูตึงสายตาฟ้าฟังหรือแม้แต่าการทางสมองซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดเทก่อให้เกิดความหยุดล้าของโครงสร้างประชากรแล้วก็าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรที่มีผู้สูงอายุเยอะแล้วก็ค่อยลดลงมาลดลงมาลดลงมา,ลลงมาจนเหลือเด็กเกิดใหม่อยู่แค่ประมาณ5้าแสนกว่าคนเท่านั้นเองซึ่ง มาถึงวันนี้ครบพวกเราทํางานกันในรัฐบาลชุดปัจจุบันมาได้9้าเดือนครับผมเองนะครับดูบแลกระทรวงคอรมมา9เดือนวันนี้เรามาตรหนักถึงปัญหาใหญ่ของประเทศไทยที่กำลังเจออยู่ก็คือปัญหาโครงสร้างประชากรและการที่จะต่อสู้กับปัญหาโครงสร้างประชากรนั้นเราจึงมีแนวทางเรียกว่า5้5าหาฝ่าวิกฤตประชากรเพราะว่าวันนี้ปัญหาเรื่องสังคมสูงอายุสมคุณแบบปัญหาเรื่องเด็กเกิดน้อยนะครับและต่างๆนานานั้น ปัญหาโครงสร้างประชากรใหญ่โครงสร้างหนึ่งและหนึ่งในนั้นครับแนวทางการแก้ไขปัญหาก็คือการดูแลพี่น้องคนพิการให้ได้รับสิทธิ์ให้มีความเสมอภาคกับพวกเราทุกๆคนนโยบาย5้าพันห้าฝ่าวิกฤตประชากรเป็นนโยบายที่พูดถึงการจะแก้โครงสร้างของประเทศไทยนะครับในการดูแลคนห้ากลุ่มนะครับและนโยบายนี้ได้ผ่านการเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 2, สองเมษาย,ยนที่ผ่านมาและเมื่อตอนปลาย เดือนเมษาต้องเดือนพฤษภาครับผมเองและคณะพออก็ได้เดินทางไปร่วมการกประชุม c p d หรือว่า Convention of Population a n Development d Commission นะครับของสหประชาชาติที่กรุงนิวยอร์กนะครับแล้วก็แผนการนี่แหละนะครับแผน5้าคุณหาฝ,าฝา่าประชากรไปนำเสนอให้กับทั่วโลกว่าวันนี้ประเทศไทยของเรากำลังทำอะไรอยู่บ้างต้องบอกว่า5้าคุณหมาจากไหนมันมาจากการที่นโยบายนี้จะเปยุทธศาสตร์หด้านด้ยวยกัน และแต่ละด้านก็จะมีเป็นมาตรการ5้ามาตรการรวมกันแล้วถึงเป็นที่มั่งคำว่า 5, 5าาคูณหฝาาวิประชากรหรือว่าภาษาอังกฤษเราเรียกกันว่า5 5 by 5 t s t u the t i e ในนโยบายยุทธศาสตร์แรกกับเราพูดกันถึงการที่จะเสริมพลังไปทํางานให้พวกเขาเหล่านั้นพวกเราที่นั่งอยู่ตรงน,นี้สามารถตั้งตัวได้ดูแลสาาร้างครอบครัวได้แล้วก็เตรียมพร้อมในการที่จะเป็นผู้สูงอายุต่อไปในอนาคตผมเองอีก9ปีก็จะต้องมาใช้บริการของกระทรวงคอมแล้วอีก9ก้าปีก็แสงอีกแล้วนะครับผมยุทธศาสตร์ที่2เราพูดกันถึงเรื่องเด็กในการที่เรามีเด็กน้อยลงแต่จะทำยังไงให้เด็กมีคุณภาพมากขึ้นพัฒนาทักษะ ชีวิตนะครับให้เขาเติบโตขึ้นมาสอดบล้องกับสภาพสังคมตลาดแรงงานและทําให้ประเทศไทยมีพรวักทิสตีเพิ่มมากขึ้น สาต้นที่3าเราพูดกันถึงเรื่องการสร้างพลังให้กับผู้สูงอายุนะครับทำให้ผู้สูงอายุนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้มีประสบการณ์แล้วก็เอาพลังเหล่านั้นมาขับเคลื่อนสังคมของพวกเรานะครับเสริมทักษะผู้สูงอายุจะอัพสกิลจะรีสกิลต่างต่าง,างนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับทำให้ผู้สูงอายุนั้นไม่ต้องโดนแกนวิชาซีหลอดเอา แล้วก็ในยุทธศาสตร์ที่สีที่เกี่ยวข้องกับงานบริโดยตรงก็คือการสร้างโอก,กาสแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับพี่น้องคนพิการนะครับเพราะว่าวันนี้พี่น้องคนพิการนั้นเราจะต้องเปลี่ยนเอาความพิการหรือว่าเปลี่ยนเอา disability นะครับ <c oughs> ให้มาเป็น productivity ของประเทศไทยสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการทำงาน9เดือนที่ผ่านมานมมคับในกระทรวงคมก็รู้ว่าพี่น้องคนพิการนั้นเขาไม่ได้ต้องการความสงสาร เขาไม่ได้ต้องการความเห็นใจแล้วใครมาบอกว่าช่วยพี่น้องคนพิการอย่างนี้อย่างนี้แล้วจะได้บุญเขาบอกว่าเขายังไม่ตายไม่ต้องทิศส่วนกุศลให้นะครับแต่สิ่งที่เราต้องให้เขาให้โอกาสแล้วก็เอาไปความสุบูกในการที่เขาจะดำรงชีพได้ และสำคัสุดท้ายเราพูดกันถึงการสร้างอีโคโลจีหรือว่าระบบนิเวศเพื่อให้คนทุกคนในทุกเจเนเรชันนั้นสามารถที่จะสร้างครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องกรีนอีโคโนมีการแลทรัพยากรธรรมชาติการสร้างโครงสร้างพื้นฐานในสังคมต่างๆเหล่านี้เพื่อให้คนรุ่นใหม่นั้นเขารู้สึกอยากที่จะมีครอบครัวแล้วอยากที่จะมีลูก การนี้กลับมาครับในส่วนของยุทธศาสตร์ที่สี่ที่เราพูดกันถึงเรื่องที่รองคนพิการเราพูดกันถึงการเพิ่มโอกาสแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับคนพิการซึ่งมาตรการภายใต้ยุทธศาสตร์นี้มีอยห้ามาตรการมาตรการแรก เราพูดถึงการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับคนพิการการเพิ่มนะครับการสร้างคนพิการส่งเสริมศักยภาพคนพิการซึ่งการจ้างงานคนพิการนี้ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนั้นกําหนดเอาไว้นะครับว่าถ้าหากองค์กรของท่านจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนก็แล้วแต่มีลูกจ้างตั้งแต่100คนขึ้นไปท่านต้องจ้างคนพิการ1คนทุกๆ100คนจะต้องจ้าง1คนท่านนี้ ท่านจะต้องมีคนพิการ100คนนะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับท่านโทษมี1,000ค,คนท่านต้องมีคนพิการ10คนนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ย สิ่งหน่นที่กระทรวงคอเรากําลังพยายามนะครับแล้วก็ไหนๆก็ไหน,นๆวันนี้สอทอมากันเยอะเยยฝากด้วยระครับจ้างงานคนพิการให้ผมหน่อยเพราะว่าภาคเอกชนเนี่ยเวลาเขาจ้างงานไม่รบ่ตาโหต้าเขาจะต้องจ่ายตางเข้าไปยังกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการวันนี้ครับเรามีเงินอยู่ยกันเกือบหมื่นล้าน คิดดูสิครับว่ากอ,องทุนที่มันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันแปลว่าคนพิการไม่ได้รับการจ้างงานเท่าไหร่จากนั้นนะครับเราจึงขอให้ทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนยิ่งภาครัฐเน,นี่ยยิ่งสำคัญเพราะว่าภาครัฐไม่โดนปรับนะครับไม่มีค่าปรับแต่ว่าขอความกรุณานะครับจ้างงานคนพิการให้ได้10%ตามปติกาที่เราได้พูดคุยกันไว้นี่ก็เป็นึ่งในการที่จะสร้างศักยภาพให้กับพี่น้องคนพิการสร้างให้โอกาสทางการศึกษากับพวกเขาเรา นนนะในส่วนที่2ครับเกี่ยวข้องกับงานวันนี้โดยตรงเลยคือส่สงเสริมการเข้าถึงสิทธิและประโยชน์ของพี่น้องคนพิการนะครับรวมถึงการสร้างทรสนิตมที่เหมาะสมต่อคนพิการสร้างแรงจูงใจในการพัฒนานคนพิการครับเพราะว่าต้องบอกว่า คนพิการในวันนี้นะครับมีสิทธิ์ต่างๆมีศักยภาพมากมายแต่เขายังเข้าไม่ถึงสิทธิ์เหล่านั้นการเชื่อมกันระหว่างกนระทรวงคอและสทอทในวันนี้เป็นหนึ่งในก้าที่สาคัญนะครับและก้าต่อไปนะครับที่สําคัญไม่แพ้กันก็คือการที่จะต้องไปเชื่อมต่อกับกระทรวงมหาดไทยวันนี้เรามีผู้แทนจากกระทรวงมหาดไทยมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขอไปเสียบลากต่อท่านนะครับติดตรงไหนบอกมาดเราจะมาช่วยกันเสียบลากให้มันติด เมื่อสอทพมนะครับแล้วก็มทเชื่อมติดกหมดแล้วเมื่อนั้นแหะครับพี่น้องคนพิการจะได้สิทธิประโยชน์ด้วยความสะดวกและรวดเร็วและมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริงนะครับในมาตรการที่3เราดถึงการป้องกันความพิการตั้งแต่กําเนิดก่อนกาเนิดตั้งแต่ดูแลอยู่ในท้องเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้เกี่ยวข้องกับสอทโดยตรงนะครับรวมถึงการฟื้นฟูสมรรถภาพทางกายและใจถ้าหากว่าเขาโตขึ้นมาแล้วกลาย อย่างที่เราเห็นเป็นขาดในหลายๆกรณีนะครับนโยบายที่4เราพูดกันถึงการสร้างสภาพแวดล้อมอง์รวมให้เอื้อก,กับการใช้ชีวิตของพี่น้องคนพิการเมื่อสักครู่ในวิดีทัศน์ท่านคงจะเห็นนะครับว่าตอนที่ผมปิดตาลงทดลองเดินนั่งในรถเข็นทีน่รองรูบ้างการให้ universal design นะครับกับพี่น้องคนพิการเป็นสิ่งที่สาคัญมากทางลาดที่เราเห็นกันอยู่นี้เนี่ยนะครับอันนี้ก็โอเคต้องขอบคุณครับใช้ได้บางทางลาดครับผมเห็นแล้วอืม จากที่คนพิการใช้นะครับแล้วก็ได้เงินกองทุนคนพิการมาใช้ถ้าเจอทางลาดบังพันเข้าไปเปลี่ยนไปใช้กองทุนชาวบัากินแน่นอนนะครับพอลงทางลาดแล้วท่านเสีิส้ีชิงแน่นอนหรือไม่ก็พิการสับซ้อนแน่นอนแัะนั้นการมี Universal Design กครับคำว่า u n i v e r s a l Design ภาษาไทยเาบอกว่าเป็นอารยาสถาปัตย์มันแปลว,ว่าถ้าหากคนพิการใช้ได้คนตาบอดใช้ได้ พี่น้องม,มนุษย์ล้อใช้ได้มันก็จะเอื้อให้กับผู้สูงอายุใช้ได้ด้วยเช่นกันการจะมี Universal Design นั้นไม่จำเป็นต้องรอให้ท่านเป็นคนพิการก่อนนะครับบางครั้งอุบัติเหตุที่ท่านขาดนี้ถึงนะครับอย่างเส้นภรรยาเมื่อ3-4มีปีที่แล้วนะครับเอ็นข้อเท้า4เวลาขึ้นชั้นสองทีวึินโอ้โหต้องขับเคลื่อน4ี่ล้อครับต้องคลาน เวลาตอนลงมาชั้นหนึ่งก็ต้องลงทับเคลื่อนสี่ล้อเช่นกันแต่นั้นการที่จะมี universal design นั้นไม่ต้องรอจนท่านแก่ไม่ รอจนท่านบาดเจ็บถ้าหากวันนี้ประเทศไทยของเราสามารถปรับให้เป็น accessible Thailand หรือว่าเป็นประเทศไทยที่ทคน,นทุกเพศทุกวัยทุกสถานะสามารถไปถึงได้นี่คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอือ้อนะครับให้กับพี่น้องคนพิการรวมไปถึงการใช้เทคโนโลยีต่างๆซึ่งวันนี้ต้องบอกว่านวัตกรรมที่เกิดขึ้นในโลกของเรามันทําให้เส้นบางๆที่แบ่งระหว,ว่าง disability กับคนทั่วไปนั้นมันบางลงทุกทีทุกทีทุกทีทกท แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับมาตรการที่5พูดถึงการทําฐานข้อมูลและแอปพลิเคชันซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เรากำลังทําอยู่นะครับการเสริมสมรรถนะทําให้พี่น้องคนพิการมีความสะดวกในชีวิตขึ้นไม่ใช่ไปโรงพยาบาลได้ไปรับรองเสร็จแล้วต้องวิ่งมาที่พอมออีกน,นะครับแล้วก็ต้องวิ่งไปที่กระทรวงมหาดไทยหน่วยงานของท้องถิง่นเพื่อที่จะให้ได้สิทธิประโยชน์เหล่านั้นนี่คือ5มาตรการภายใต้เสาต้นที่4ี่ ที่จะเสริมพลังให้กับพี่น้องคนพิการซึ่งจากห้ามาตรการของที่กระทรวงคอมอจะสนับสนุนคนพิการนั้นเนี่ยเราได้ดาเนินการไปหลายสิ่งแล้วนะครับต้องบอกว่าพอมอของเราในวันนี้ไม่ใช่หนาโตนะครับโนแอคชั่นคอรมลีไม่ใช่พอมอในวันนี้นะครับห้ามาตรการที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่เราได้เริ่มทางานกันแล้วเราได้ขยายผลนะครับในการที่จะทํางานร่วมกับเครือข่ายของผู้ดศึกษาพัฒนาสัภาพที่น้องคนพิการนะครับผมได้ขอให้ท่านประหลัด ส่วนนั้นไปทํางานร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับหรือมอจทนะครับแล้วก็เซ็นเซ็นอยูกับอีกห้ามหาวิทยาลัยใหญ่ทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นมอชอไม่ว่าจะเป็นมอขอนะครับ ส่วนรู้สิ์รวมไปถึงมอที่สงขลาด้วยในการที่จะมีรูทเอาคนพิการใช้เงินจากกองทุนนะครับของคนพิการนั้นมาสนับสนุนสถาบันการศึกษาเพื่อที่จะมีรูทคนพิการข้ามาณแบบปีหนึ่งประมาณ 50- 60คนแล้วก็ประสานงานกับหน่วยงานหรือว่าภาคเอกชนที่อยู่ในพื้นที่รับเอาคนพิการเหล่านั้นเข้าไปทํางานเพราะว่าเราต้องการให้คนพิการนั้นได้รับการจ้างงานเพราะฝีมือเพราะศักยภาพของเขาไม่ใช่ รอะเขาเป็นคนพิการต้องบอกว่าคนพิการในวันนี้มีความสามารถมากกว่าคนทั่วๆไปอีกนะครับยกตัวอย่างเส้นศูนย์สอ,อสอนะครับหรือว่าศูนย์แร่งรัฐจัดการสวัสดิภาพประชาชนของกระทรวงคอรม1300อน,นั้นวันนี้ข้อเซ็นเซอร์นี้เราจ้างคนตาบอดเข้ามาทำงานด้วย3คน เพราะว่าคนตาบอดนั้นจะมีทักษะในการฟังดีกว่าคนทั่วไปและที่สําคัญคนตาบอดไม่ต้องมานั่งถ่าย Facebook ไม่ต้องมานั่งถ่ายติดต่อปุ่กันฉะนั้นจะสามารถทุ่มเทกับการทํางานได้เต็มที่นี่คือการใช้ศักยภาพของคนพิการครับแล้วก็ให้เกิดการจ้างงานถ้าหโครงการนี้นะครับจบสิ้นลงเราจะขอเซ็นเโอยู่กับกระทรวงศึกษาและกระทรวงคอวในการที่จะใช้เครือข่ายของสถาบันการศึกษาท่วประเทศครับ ฝึกงานอัพสกิลรีสกิลที่น้องคนพิการปีหนึ่งนับแสนชีวิตเพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นได้ทํางานโครงการนี้กําลังดำเนินการอยู่นะครับนอกจากนั้นนะครับเรื่องในปีนี้เป็นปีมาหามงคลน,นะครับเฉลิมพระชนมรรษา6รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับวันที่28กรกฎาคมที่จะถึงนี้รัฐบาลได้มีโครงการใหญ่10โครงการครับและหนึ่งในโครงการใหญ่10โครงการนั้น ะรโครงการจัดหา,าอปุปกรณ์ที่จะช่วยเหลือพี่น้องคนพิการ7 0 0 1 2 0 0 0ชุดเพื่อฉเฉลิมฉของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิลแชร์ไม่ว่าจะเป็นที่นอนลงไม่ว่าจะเป็นไม้เท้าขาวหรอกายอปุปกรณ์ต่างๆ 700-2,000ชุดภายในปีนี้เราจะจัดส่งให้กับพี่น้องคนพิการทั่วประเทศนะครับรวมไปถึงการช่วยเหลือคนพิการที่มีความสักงเอินมีความขัดข้องทางการเคลื่อนไหวนะครับเราหรือว่ามีผู้แนวนโน้มนะครับที่จะเป็นผู้พิการเป็นคนพิการที่มีรายได้น้อยช่วยให้พวกเขาเหล่านั้นเข้าถึงสิทธิต่างๆได้ไง่ายขึ้นนะครับเพาประมาณทั้งหลายทั้งๆเหล่านี้ไม่มีปัญหานะครับเรามีกองทุนเรียกว่ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับ ไม่ใช่เงินของผมครับเป็นเนงินของภาคเอกชนที่สมทบเข้ามาเวลาเขาไม่ได้จัดจ้างจานวนคนพิการตามโรตา้าเขาก็ต้องจ่าย ดังนั้นกองทุนนี้ครับใครอยากจะใช้สําหรับคนุพิการบอกมาครับไม่ใช่เงินของผมผมให้หมดเลยนะครับสอทอ,อยากได้บอกมานะครับแล้วถ้าหากสอทอมีกองทุนอะไรที่พมอพอ,พอจะใช้ได้สมคำด้วยนะครับจะได้ไปขอต่างท่านบ้างนะครับแลกกันมาอย่างนี้การทางานให้กับพี่น้องคนพิการก็จะเป็นประสิทธิภาพมากขึ้นงานในวันนี้ครับการที่จะทําให้ เซอร์วิสนั้นเป็น One s t o อ s เซอร์วินะครับวันนี้เนี่ยยังเป็นถูสต t อ p เซอร์วิอยู่เพราะว่าคอสอทอกับพอมร่วมกันแล้วเนี่ยมันยังเหลือมอทอยู่อีกที่นึงน,นะครับจริงๆแล้วก็ฝากท่านท่านรองมาิบดีโรงการรองนะครับผมผมพูดตำแหน่งท่านท่านทผิดไปต้องกราบขออภัยนะครับ ถ้าินไปก็หวังว่าท่านจะได้เป็นรองอธิบดีในเร็วๆนี้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ขอความกรุณาครับเราอยากจะเชื่อมผมเข้าใจดีว่าการเชื่อมโยงดาต้าเบสระหว่างกระทรวงนั้นเป็นเรื่องที่มีความท้าทายมาก อย่าว่าแต่ข้างกระทรวงเลยครับแค่ในกระทรวงด้วยกันเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสธออหรือพอ,อเนี่ยกว่าจะเชื่อมกันเองได้ในกระทรวงก็ยากเย็นแสนเห็นแล้ววันนี้เราจะต้องมาเชื่อมกันข้างกระทรวงอีกเป็นความท้าทายแต่ถ้าหากว่าเราเชื่อมกันได้เมื่อไหร่นะครับวันนี้ถ้าหากพี่น้องคนพ,กพิการนะครับได้รับความอำนวยความสะดวกเหล่านี้เนี่ยคนที่ได้ไประโยชน์ที่สุดก็คือพี่น้องประชาชน ดังนั้นเฟสที่หึงของเราวันนี้นะครับต้องขอกราบพระคุณท่านองค์บลตรีที่ท่านได้ให้เกียนมาเป็นประธานเปิดงารของเฟสที่1นึ่อยากเหลือเกินครับอยากเหลือเกินว่าเฟสที่สองจะเสร็จให้โดยเร็วเมื่อนั้นสอทพออมอและมอทอ ดาต้าเบสเรารวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการเฟสที่2จะเสร็จตอนที่ผมยังเป็นรัฐมนตรีพอมออยู่นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นได้ไนานขนาดไหนแต่ว่าขอความกรุณาฝากทางพอมอเร่งทำมาหาไทยด้วยนะครับเพราะว่ายิ่งเร็วเท่าไหร่พี่น้องคนพิการก็จะได้ความอันนวยความสะดวกมากขึ้นเท่านั้นนะครับและที่สําคัญการที่ใส่ข้อมูลของคนพิการเข้าไปในบัตรประชาชนนะครับในการยื่นขอสวัสดิการเบี้ยคนพิการต่างๆนั้นนี มันจะทําให้คนัการไม่ต้องเดินทางไปห,หลายที่นะครับการทํางานร่วมกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับกรมบัญชีกลางกรุงเทพมหานคร,ะรนะครับเมืองพัทยาต่างๆเหล่า,านี้เราต้องขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนสำหรับความร่วมมือนะครับที่ท่านกําลังจะร่วมมือกับกระทรวอองพมสิ่งที่เราทําทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับเป็นเครื่องอยืนยันครับว่ารัฐบาลหรือว่าที่ประเทศไทยของเรานั้นเรามีความแตกต่างน,นะครับแต่ว่า ความเท่าเทียมนั้นมีเท่าเทียมน,นทุกคนเมื่อวันง้างที่ผ่านมานะครับพวกเราเพิ่งฉลุฉลองการที่กฎหมายสมรรถเท่าเทียมผ่าน นะครับกวาระสองสามของวุฒิสภาแล้วก็มีการฉลองใหญ่กันที่ทรเนียบวันนี้เรามาเฉลิมฉลองกันเกี่ยวกับการเชื่อมดาต้าเบสของกระอทรวงสธและพอมอเข้าด้วยกนันมันเหมือนดูเล็กๆนะครับแต่หันเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่สำหรับที่สองคนพิการทําให้เขาเหล่านั้นต้องเดินทางไปไกลอมความสะดวกให้กับเขาเหล่านั้นหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าการทํางานเหล่านี้จะได้รับการเชื่อมต่อนะครับโดยเร็วที่สุดแล้วก็บรูรณาการการันด้วยความรวดเร็ว เพราะว่าปัญหาทั้งหลายทั้งปวงในประเทศไทยนั้นไม่มีอะไรที่เราแก้ไม่ได้ครับผมเชื่อมั่นในศักยภาพของพี่น้องข้าราชการคนไทยทุกคนผมเชื่อมั่นในศักยภาพของระบบที่ประเทศไทยเรามี จะถ้าหากต่างคนต,ต่างทำอยู่กันเป็นไซโลไม่เกิดประโยชน์แน่นอนนะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกคนทั้งในส่วนของสอ,อและพมนะครับต้องของขอบคุณท่านนัารวช่วยนะครับท่านตํรวว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ได้อํานวลความสุขให้เกิดโครงการอย่างนี้ได้และกระทรวงพมองของเรานะครับให้คํามั่นว่าเราจะเป็น,นกลไกที่สูขขงคัญในการเชื่อมทุกฝ่ายด้วยกันแล้วก็ทำาคุณประโยชน์ให้กับพี่น้องทั้ง66ล้านคนทั่วประเทศไทยเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ปัญหาจะใหญ่ขนาดไหนถ้าเราทำด้วยกัน ทุกคนทำไปหมดครับชูเกลเลอร์พอสูงก็งกลับเป,ป,ป็นกำลังใจให้ทุกท่านสำหรับพระกุ่มรับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมสู่นะครับที่ได้กเดนาได้กล่าวถึงนโยบายการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับ